You're never gonna make it, you're not good enough There's a million other people with the same stuff You really think you're different, a n d you must be kidding Think you're gonna hit it, but you just don't get it It's impossible, it's not probable, you're r e s p o n s i b l e Too many obstacles, you gotta stop it, yo You gotta take it slow, you can't be... สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านครับก็กลับมาพบกับผมกันอีกครั้งนะครับในรายการเรื่องเล่าบันเทิงชาแนลนะครับโดยในรายการเรื่องเล่าบันเทิงชาแนลก็จะเป็นรายการที่ถ่ายทอดเรื่องราวในประวัติศาสตร์สงครามรวมถึงเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในอดีตหมายท่านผู้ชมทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมฟังแล้วชอบยังไงก็อย่าลืม like, ช่วยกดไลค์กดแชร์รวมไปถึงกดปุ่ม Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดการเดตคลิปใหม่ๆของทางรายการกันด้วยนะครับและที่สําคัญก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับวันนี้นะครับก็จะเป็นข่าว3ข่าวนะครับจากทางฝั่งของรัสเซียเป็นหลักนะครับโดยข่าวแรกนะครับก็จะเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดของรัสเซียกระแทกรันเวย์หักกลางลำไฟทท่วมดับ3าครับ ส่วนข่าวที่2นะครับก็จะเป็นเครื่องบินลบของรัสเซียเข้าสกัดเจ็ตสอดแนมของสวีเดนแล้วก็มาที่ข่าวสุดท้ายนะครับระทึกกลางอากาศเครื่องบินลบสหรัฐอเมริกากับทางแคนาดาประกบตู160ของรัสเซียครับเอาละครับเราก็จะมากันที่ข่าวแรกนะครับเปิดนาทีสยองบินทิ้งระเบิดรัเสเซียกระแทกรันเวยหักกลางลำไฟท่วมดับ3ครับโดยนาทีสุดสะพรึง เครื่องบินทิ้งระเบิดของรัสเซียประสบอุบัติเหตุกระแทกรันเวย์ขณะลงจอดที่ฐานทัพอากาศท่ามกลางสภาพอากาศอันเลวร้ายจนเครื่องบินกระเด้งหักเป็น2ส,ส่วนไฟลุกท่วมนักบินลูกเรือตายสลด3ลรายครับโดยเมื่อวันที่27มกราคมที่ผ่านมานะครับทางเว็บไซต์ The Sun ได้มีการรายงานว่าเครื่องบินทิ้งระเบิด TU-22M3 ของกองทัพอากาศรัสเซียประสบอุบัติเหตุกระแทกลันเวอย์อย่างแรง ขณะลงจอดที่ฐานทัพอากาศโอเลนยาซึ่งตั้งอยู่ในบริเวณที่เรียกว่าอาร์ติกเซอร์เคิลหรือบริเวณวงกลมลาติจูดที่อยู่ตอนบนเหนือสุดของทางรัสเซียท่ามกลางสภาพอากาศอันเลวร้ายสภาพอากาศหนาวจัดหิมะปกคลุมรันเวย์จนเครื่องบินหักกลางลำแตกออกเป็นสองเสี่ยงระเบิดไฟลุกไหมอย่างรุนแรงน่ากลัวเป็นเหตุให้นักบินและลูกเรือเสียชีวิตจำนวน3รา,ายในจำนวนทั้งหมด4นายครับโดยเดอะซันนะครับยังเผยด้วยว่า อุบัติเหตุเทื่อนใจครั้งนี้ซึ่งเกิดขึ้นที่ฐานทัพอากาศโอเรนยาใกล้กับเมืองโอรีนิกอสบนคราบสมุทรโคลาของรัสเซียตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วทว่าเพิ่งมีการเผยแพร่คลิปนาทีเกิดอุบัติเหตุในวันนี้นะครับหรือ5วันหลังเกิดเหตุจึงทําให้เกิดการสนิษฐานคาดเดากันว่ากองทัพอากาศรัสเซียพยายามปกปิดอุบัติเหตุเทื่อนขวานครั้งนี้ต่อชาวโลกโดยจากคลิปวิดีโอแสดงให้เห็นว่าเครื่องบิน ูเปเลฟ TU สองสอง M สามบินมาด้วยความเร็วขณะลงจอดที่ลันเวร์ของทางทัพอากาศและเกิดการกระเด้งจากนั้นเครื่องบินได้เริ่มแตกออกเป็น2ส,ส่วนและไฟได้ลุกท่วมครับทางด้านเจ้าหน้าที่กองทัพรัรเซียยืนยันว่าเครื่องบินทิ้งระเบิด TU ยี่สิบสอง M สามประสบอุบัติเหตุขณะฝึกซ้อมบินและไม่ได้ติดอาวุธแต่อย่างใดทว่ามีผู้ใช้โซเชียลมีเดียคนหนึ่งนะครับได้ชี้ว่ามีขีปนาวุธอยู่บนเครื่องบินทิ้งระเบิดลำนี้ด้วย ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญด้านการบินวาดิมลูคาเชฟวิชเชื่อว่าสาเหตุที่ทำให้เครื่องบินทิ้งระเบิดทียู 22M3 ประสบอุบัติเหตุสุดสลดนั้นเป็นเพราะลมพัดแรงประทะเครื่องบินก่อนล้อจะแตะลันเวครับโดยทั้งนี้เครื่องบินทิ้งระเบิดตูโปลเลฟลำที่ประสบอุบัติเหตุมีอายุใช้งาน33ปีหลังถูกนำเข้าประจำการกองทัพรัรเซียมาตั้งแต่สมัยยังอยู่ในยุคอดีตสภาพโซเวียตและมีการซ่อมบำรุงครั้งใหญ่ไปเมื่อปี 2,555โดยเป็นเครื่องบินที่มีประสิทธิภาพในการบินทิ้งระเบิดถล่มเป้าหมายในระยะ4,350ไมล์หรือประมาณ7,000กิโลเมตรจากฐานทัพอากาศจึงนะับเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดที่มีศักยภาพของกองทัพอากาศรัสเซียในการโจมตีเป้าหมายถล่มค่าศึกชาติตะวันตกครับ สำหรับข่าวนี้นะครับก็จะมาติดตามความคืบหน้ากันต่อไปนะครับว่าทางการรัสเซียจะออกมารายงานสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุว่ายอย่างไรกันบ้างนะครับซึ่งทางรายการก็จะนำมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันอีกทีนะครับเอาละครับสำหรับข่าวที่2นะครับเครื่องบินลบรัสเซียเข้าสกัดเจ็ตสอดแนมของทางสวีเดนครับโดยกองทัพลรัสเซียได้แฉว่าเครื่องบินเจ็ตสอดแนมของสวีเดนได้โฉบใกล้น่านฟารัสเซียในทะเลบอลติกครับ โดยทางกระทรวงกลาโหมของรัสเซียนะครับได้มีการเปิดเผยคลิปวิดีโอของนักบินในเครื่องบินลบรัสเซียแบบซูคอยซู27ขณะกําลังบินเข้าตรวจสอบเครื่องบินเจ็ตรุ่นกราฟสตรีมลำหนึ่งนะครับซึ่งกําลังบินโฉบเข้าใกล้กับน่านฟ้าคารินินการาดดินแดนของรัสเซียในแถบบอลติกครับโดยรายงานระบุว่าจากการตรวจสอบของนักบินลบรัสเซียนะครับได้พบว่าเครื่องบินเจ็ตรุ่นกราฟสตรีมลำดังกล่าวนั้นเป็นของกองทัพอากาศสวีเดน พร้อมกับมีการติดตั้งอุปกรณ์เลดราสอดแนมข่าวกลองอยู่ด้วยนะครับนักบินลบรัสเซียจึงได้ทําการเข้าเตือนพร้อมบินสกัดในทันทีโดยเครื่องบินสอดแนมของสวีเดนจึงล่าถอยออกไปครับแต่อย่างไรก็ดีรายงานจากสื่อรัสเซียระบุว่าเหตุการณ์เผชิญหน้าครั้งนี้เกิดขึ้นบนบริเวณน่านฟ้าสากลเหนือทะเลบอลติกแต่เครื่องบินสวีเดนมีเจตนาเข้าใกล้าน,าน่านฟ้าคารินินกราดอย่างชัดเจนครับข่าวท้ายนะครับ ระทึกกลางอากาศบินลบสหรัฐกับแคนาดาประกอบตู160ของรัสเซียครับโดยหน่วยบัญชาการป้องกันภัยทางอากาศทวีปอเมริกาเหนือได้ส่งเครื่องบินลบกองทัพอากาศสหรัฐและกองทัพอากาศแคนาดารวมจํานวน4ลำนะครับบินขึ้นสกัดเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ความเร็วเหนือเสียงจํานวน2ลำของทางรัสเซียที่กําลังบินอยู่ใกล้กับชายฝั่งของอเมริกาเหนือครับโดยศูนย์บัญชาการป้องกันอวกาศอเมริกาเหนือหรือนอร์เด ในฐานทับอากาศปีเตอร์สันรัฐโคโลราโด Colorado, สหรัฐอเมริกาได้มีการส่งเครื่องบินลบ F-22 ของกองทัพอากาศสหรัฐนะครับจำนวน2ลงลำและเครื่องบินลบ C-18 ของกองทัพอากาศแคนาดาจำนวน2ลงลำบินขึ้นประกอบเครื่องบินทิ้งระเบิดตู160 BlackJack สลำของทางรัเสเซียที่กำลังบินเข้าสู่พื้นที่ลาดตะเวนของกองทัพอากาศแคนาดาเมื่อช่วงเช้าวันศุกร์ที่15มกราคมที่ผ่านมาครับ ซึ่งทางนี้นะครับไม่ได้มีรายงานการต่อสู้กันระหว่างอากาศยานของทั้ง2ฝ่ายโดยทางด้านโคโสกนอเลตนะครับได้ถแถลงเมื่อวันอาทิตย์ว่าทางนอแลตได้ใช้เรดาร์ดาวเทียมและเครื่องบินลบลาดตะเวนน่านฟ้าและตรวจติดตามอากาศยานที่เข้าสู่เขตน่านฟ้าของทางอเมริกาและแคนาดาครับส่วนถแถลงการของพลนอากาศเอกเทเรนซ์เจโอชอสเนสซี ie, ผู้บัญชาการนอแลตได้ระบุว่า ภารกิจหลักของนอร์เดคือการป้องกันแคนาดาและสหรัฐอเมริกาขีดความสามารถของนอร์เดในการปกป้องประเทศเริ่มจากความสำเร็จในการตรวจจับติดตามและบ่งชี้อากาศยานฝ่ายตรงข้ามที่กำลังเข้าสู่น่านฟ้าสหรัฐและแคนาดาครับเอาละครับนี่ก็จะเป็นข่าว3ข่าวนะครับที่เป็นความเคลื่อนไหวทางด้านการทหารนะครับระหว่างทั้งของรัเสเซียอเมริกาซึ่งหลักๆวันนี้นะครับทางรายการก็จะนํามาแชร์ในข่าวของทางรัเสเซียกันนะครับ ซึ่งเราก็จะมาติดตามความเคลื่อนไหวกันต่อไปนะครับว่าท่าทีของรัสเซียต่อเหตุการณ์ในยุโรปนะครับรวมถึงอเมริกานั้นจะมีท่าทีอย่างไรแล้วก็รวมถึงบทบาทของรัสเซียนะครับที่มีอิทธิพลต่อยุโรปนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่งณนะตอนนี้ทางรัสเซียก็มีการทิ้งเงินสกุล US ดอลลาร์สหรัฐนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งก็ถือว่ารัสเซียนั้นพยายามไม่อยากผูกขาดการค้า กับค่าเงินสก,กุลน,นี้นะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมฟังแล้วชอบยังไงนะครับก็อย่าลืมเชิญกดไลค์กดแชร์รวมไปถึงกดปุ่ม s u b s c r i b e นะครับ <c oughs> เพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆของทางรายการกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดทางรายการก็ต้องขออภัยมาณที่นี้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ทางรายการก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณมากครับ There's no way that you make it And maybe you can fake it But you're never gonna make it Are you just gonna take that? Make them take it all back Don't tell me you believe that Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Fight back can fight back